โอเคครับ ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมภูมิจากเพจ AraFamily นะครับ ก็วันนี้เราอยู่ในเกม Pokemon Unite นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ อาวุธหรืออุปกรณ์สวมใส่นะครับ ที่ควรอัพถึงเลเวล 20 ไป 30 เนาะก็คือ ถามว่าทำไมต้องอัพถึงเลเวล 20 นะครับ เพราะว่ามันเป็นการปลดล็อก limit ของเอฟเฟกของอาวุธนะครับ ให้ถึงระดับสูงสุดเนาะถามว่าทำไมถึงไม่อัพถึงระดับ 30 ได้หรือเปล่าก็ได้นะครับ เพราะว่าอัพจากระดับ 30สำหรับบางไอเทมเขาไม่บวกเอฟเฟกพิเศษเนาะเขาจะบวกแค่สถานะที่เป็นตัว Attack กับอะไรประมาณนี้นะครับนะ ก็แนะนำนะครับว่าถ้ายังไม่มีงบก็อัพถึงแค่เลเวล 20 ก็ได้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาบอกแล้วกันว่าไอเทมชิ้นไหนควรอัพ 20 ไป 30 แบบชัวร์ๆเนาะก็ โอเคไอเทมชิ้นที่ 1 เลยนะครับ ก็คือที่คาดผมตัวนี้เนาะนะครับนะตัวนี้นะครับนะ เอฟเฟกของเขาคือการโจมตีของเราอ่ะจะ เข้า จะมี damage อีกฮิตหนึ่งนะครับ ที่บวกมาจาก HP สูงสุดของเป้าหมายเนาะตามเลเวลของเราที่อัพด้วยเนาะครับประมาณนี้เนาะก็คือจะเป็นไอเทมที่ค่อนข้างดี แล้วก็ สถานะของอาวุธก็คือบวก Attack แล้วก็ Attack Speed นะครับนะ แล้วก็ไอเทมชิ้นนี้นะครับ เป็นไอเทมยอดฮิตสำหรับ ตัวสายโจมตีปกตินะครับ ที่เน้นการโจมตี เร็วๆนะครับ ติด critical เยอะๆเนาะเพราะว่าการโจมตีของเขาอ่ะจะทำให้เมื่อโจมตีติด critical จะสร้าง damage ได้มากขึ้นนะครับ แล้วมี cooldown แค่ 1 วิเอง นะครับนะตัวนี้เนาะก็สำหรับผมแนะนำให้ อัพตัวนี้นะครับเป็นเลเวล20 ตัวนี้ก็ 20 ก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะ 30 ก็ได้สำหรับใครที่แบบ อาจจะเล่นตัวละครที่แบบเน้นการโจมตี ที่แบบ โจมตีอย่างเดียวอ่ะเป็นคนที่แบบมีแต่ตัวละครสายเนี้ยก็อัพไอเนี้ย30 ก็ได้เนาะ นะครับ ก็ไอเทมชิ้นต่อไปนะครับ เป็นแว่นตัวนี้นะครับ เป็นไอเทมที่ถ้าสมมุติเราใช้ skill พิเศษนะครับ ก็คือพวกการโจมตีแบบ skill หรือไม่ก็เป็นการโจมตีที่แบบอาจจะมีบางตัวที่โจมตี 1 2 3 แล้วก็ปล่อย skill อะไรประมาณนี้อันนั้นเขาจะเรียกว่าการโจมตีแบบพิเศษเนาะการโจมตีแบบSP Attack เนาะ โอเค ก็มันจะสามารถสร้าง damage ให้แรงขึ้นนะครับ ตามจำนวนที่เราอัพนี่แหละ อันนี้ผมคิดว่าอัพ 30 เลยก็ได้นะ ถ้าจะเอาตรงๆ เพราะว่า มันก็แรงนะ ถ้าจะพูดจริงๆ 30 20 ก็โอเคได้ ถ้าเราไม่มีงบเนาะ เราอัพ 20 ก็ได้ แล้ว ตัวที่ใช้ skill ของเราอ่ะมันจะแรงขึ้นcooldown 8 วินะครับ ตัวนี้เนาะสำหรับตัวนี้เป็นสาย Special Attack แล้วกันเนาะสาย Special Attack อันนี้เป็นสาย อันนี้ตัวนี้เป็นสายAttack Speed Critical นะครับ พวกเนาะแล้วตัวนี้ก็เป็นแบบตัวอะไรก็ได้ใส่ตัวอะไรก็ได้เนาะเพราะว่ามันก็แบบตีเข้าเลือดทุกตัวเนาะ โอเค อันต่อไปนะครับสำหรับผมผมคิดว่าไอเทมชิ้นนี้ดีที่สุดเนาะก็เป็นไอเทมที่ถ้าสมมุติเลือดเราเหลือประมาณ20-25%ไอเทมของเขาจะฮิวให้เรานะครับ ก็คือถ้าเราอัพถึงเลเวล 20ไอ20 มันจะฮิว 14%เด้ง 3 รอบเนาะครับเนาะ เนาะก็เป็นไอเทมที่น่าจะดีที่สุดในเกมแล้วสำหรับผมนะ สำหรับผมเนาะครับ ใครจะคิดว่าอันอื่นก็อันนั้นแล้วแต่เนาะแต่สำหรับผมคือไอเทมที่สามารถช่วยให้เรามีชีวิตอะ แล้วเด้งเลือดให้ประมาณ 40%นะครับนะ 40%นะ 42%ใช่ไหม นะก็คือแบบมันดีที่สุดแล้วอะ แต่ว่าผมเห็นเขาบอกว่าพวก dex พวกอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยดีเท่าเลือดนะครับ อันนี้ผมก็เลยแนะนำให้อัพถึงเลเวล 20 ก็พอเนาะไม่จำเป็นต้องอัพเลเวลตันนะครับ แล้วก็มาถึง ไอเทมอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นไอเทมตัวนี้เนาะก็เป็นไอเทมที่เมื่อเราใช้ skill ulti นะครับ มันจะบวกโล่ให้เพื่อนนะครับ ก็คืออัพถึงเลเวล 20 จะบวกโล่ให้ 40%ตาม Max HP ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่มี HP น้อยที่สุดนะครับ อาวุธตัวนี้เขาแนะนำให้อัพเป็นเลเวล 30 เลย แต่ใครจะอัพเลเวล 20 ก็ได้นะ เพราะว่ามันได้เลือดมา ถ้าอัพเป็นเลเวล 30 มันจะได้เลือดมาที่ 600 หน่วยเนาะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับใครว่าจะเล่นยังไงแล้วกัน แต่ผมคิดว่ามัน คนอื่นเขาบอกว่ามันใช้ได้กับทุก ทุกตัวละครสำหรับผมมันแบบ เฮ้ย สมมุติเราเป็นสายคุกวงในเราเป็นแบบ attacker อะ เราต้องคุกแล้วเราใช้ ulti แล้วมันบวกให้เพื่อนนะ ผมก็เลยคิดว่ามันเหมาะสำหรับ support มากกว่านะ แต่ว่าถ้าถามว่าได้แค่stack เลือดมาคุ้มไหมก็คุ้มเนาะ อันนี้ผมอาจจะมีความคิดที่แตกต่างกับสตรีมเมอร์ท่านอื่นเนาะครับเนาะ แล้วก็ไอเทมชิ้นน่าจะเป็นชิ้นสุดท้ายอ๋อไม่ใช่ชิ้นสุดท้ายอีกชิ้นหนึ่ง ไอเทมชิ้นนี้นะครับ เป็นไอเทมที่ จะทำให้เราสามารถ dunk นะครับ ก็คือตอนที่เราทำแต้มใช่ไหม เราจะมีโล่เพิ่มขึ้นมา 10%นะครับจาก HP เนาะ แล้วตราบใดที่เรามีโล่ 10%เนี้ยอยู่ ศัตรูจะไม่สามารถขัดการทำแต้มของเราได้จนกว่าไอเลือด 10%ของเราจะหายไปนะครับนะ ก็คือเป็นไอเทมชั้นยอดอีกชิ้นหนึ่งเลยสำหรับผมคิดว่าน่าจะเป็นไอเทมที่นักแข่งน่าจะใช้กัน เพราะว่ามัน มันพลิกเกมได้อะเอาพูดตรงๆ ก็คือแบบอยู่ๆเดินไปกู dunk เลยเงี้ยคนอื่นขัดไม่ได้นะ ผมคิดว่าเป็นไอเทมดีแถมสถานะยังบวกเลือดอีกต่างหากนะครับ อัพถึงเลเวล 30 น่าจะบวกเลือด 450 มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ โอเคสำหรับ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นไอเทมชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้เนาะก็คือเมื่อเราใช้ skill นะครับ การโจมตีครั้งต่อไปของเราจะแรงขึ้นอยู่กับ damage ของเราเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับไอเทมชิ้นนี้สามารถใช้ได้กับ ก็เกือบทุกตัวละครเหมือนกันเลย แต่แนะนำว่าก็ให้ใช้กับพวกที่เป็นตัวทำ damage ซะมากกว่าเนาะ และแต่ว่ามี support บางตัวที่ใช้ได้นะครับนะ support ที่แบบ ไอตัวอะไรอะที่มันเป็นขนฟูๆอะครับตัวนั้นมันเป็น support ที่ว่าไล่โป๊คนอื่นได้เนาะมันก็แบบค่อนข้างแรงนะครับนะสำหรับไอเทมชิ้นนี้เนาะบวก Attack แล้วก็ บวก Attack แล้วก็ Critical Rate นะครับนะ ก็สำหรับ ไอเทมทั้งหมดก็มีแค่นี้นะครับ ที่ผมคิดว่าดีเนาะมี 1 มี 2 มี 3 นะครับมี 4 มี 5 แล้วก็ มี 6 มี 7 มี 7 ไอเทมแค่นี้นะครับ ที่ผมคิดว่ามีประโยชน์ แล้วควรค่าแก่การอัพเป็นเลเวล 20 แล้วก็เลเวล 30 นะครับนะ ก็แนะนำแค่นี้แล้วกันเพราะนอกนั้นมันค่อนข้างกระจอกอยู่อะนะครับ ค่อนข้างกระจอกนะ สู้ไอ้นั่นไม่ได้เลย ไม่สู้พวกนี้ไม่ได้เลยนะครับนะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยกดติดตามที่เพจ Facebook AraFamily ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ